อุ้ยต้องมีช้างแน่เลยครับ ช้างเดินมาครับผม แต่ไม่รู้ตัวไหนครับ อยู่ดีก็โผล่มาครับ สวัสดีครับวัยรุ่นหลงป่า เอฟ ซี คนหลงป่าทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินคนหลงป่าพาเพื่อนๆ ขับรถชมวิวนะครับ เป็นเส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จุดนี้จะอยู่ที่ป้อมเขาเขียวนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าลงทางจังหวัดปราจีนบุรี ในการขับรถบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราต้องรักษาความเร็วไม่ให้เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้รักษาความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับขี่ ผู้ใช้ถนน และก็สัตว์ป่านะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่แอดมินเจอช้างบ่อยมากๆ แล้วก็เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่สัตว์ป่าใช้สัญจรเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเก้ง เป็นกวาง เป็นสัตว์ป่าต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นช้างป่านะครับ เราจะเห็นว่าเราจะเจอสัตว์ป่าได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาความเร็วไม่ให้เกินกำหนดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนและสัตว์ป่า เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันครับว่าแอดมินจะเจออะไรบ้าง เพื่อนๆครับ เวลาที่แอดมินอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หลักๆแล้วนะครับ แอดมินก็ขับรถค่อยๆขับไปขับมานะครับ อย่างช้าๆนะครับ แล้วก็แอดมินก็ชอบหารอยช้าง ชอบดูรอยช้างนะครับเพื่อนๆ อย่างวันนี้แอดมินอยู่ที่กิโลเมตรที่ สามสิบหก นะครับ ตอนแอดมินขับรถผ่านมาแอดมินสังเกตเห็นมีรอยช้างนะครับ มีรอยอึของน้องช้าง พี่ช้างนะครับ เนี่ยครับ อยู่บนพื้นมีรอยเท้าด้วยทั้งรอยใหญ่รอยเล็กนะครับ แล้วก็แอดมินก็เหมือนชอบแกะรอยเขาครับว่าเขาจะเดินไปทิศทางไหนนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรอยที่เขาเดินขึ้นขอบถนนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพื่อนหรืออาจจะเป็นรอยเมื่อตอนเช้าก็ได้นะครับ เพราะว่าแอดมินก็มาไม่ทัน แอดมินก็มาดูนะครับว่าเนี่ยครับรอยเขาขึ้นตรงไหน วิธีสังเกตก็คือสังเกตจากเล็บเขานะครับ ว่าเล็บช้างด้านหน้าเขาไปทางไหนก็คือเขาเดินไปทางนั้น แต่ว่าเราก็ต้องอาศัยฟังเสียงดมกลิ่นด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่อธิบายยากมากๆครับ เนี่ยครับ หากแล้วเราเดินไปดูทางที่เข้าก็จะมีร่องรอยนะครับ มีอึก้อนใหม่ๆ ก็แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้นะครับเพื่อนๆ ในระหว่างที่แอดมินยืนอยู่นะครับเพื่อนๆ อยู่ดีๆ ตาแอดมินก็มองเห็นเงาอะไรแวบๆอยู่ในป่านะครับ อุ้ยเดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ เพื่อนๆครับ ตั้งกล้องแทบไม่ทัน อุ้ยช้างออกมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นพี่โวยวายนะครับ ข้ามถนนไปแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้โห ออกมาไม่ให้ซุ่มให้เสียง เดี๋ยวแอดมินให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นจังหวะที่อยู่ดีๆ พี่โวยวายก็เดินออกมานะครับ แอดมินตั้งกล้องเกือบไม่ทัน เขาก็เดินจากขวาไปซ้ายนะครับ ในจุดที่แอดมินยืนอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นรอยที่โขลงเขาเข้าไปใหม่ๆ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูโขลงเขาเนี่ยครับ โขลงเขาก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็พี่โวยวายออกมากับโขลงนี้ แล้วก็มีช้างตัวอื่นๆเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้เราเจอแค่พี่โวยวายตัวเดียว เราไม่เจอช้างโขลงตัวอื่นนะครับ แต่แอดมินตกใจมากๆเลยครับเพื่อนๆ อยู่ดีๆก็โผล่ออกมาซะงั้น คือไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยนะครับ
อะไรกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเมื่อวานนะครับ คือรถติดยาวมากเพราะว่าโขลงใหญ่ครับเพื่อนๆ โขลงใหญ่แบบ น่าจะสิบกว่าตัวครับ เกือบสิบห้าตัวเป็นโขลงพี่โวยวายออกมาช่วงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ แล้วก็รถก็ไปไม่ได้นะครับ ก็โชคดีที่มีพ่อสุดนะครับมาคอยกันรถแล้วก็สามารถผ่านไปได้เนี่ยครับ ช้างอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นแอดมินจังหวะที่ลงมา อุ้ยพี่ช้างหันมาหาด้วย อันนี้เป็นแม่พังนะครับ เขาหันหน้ามาหา หัวใจจะวายเนี่ยรถพ่อสุดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูบรรยากาศของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปยาวให้ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศช้างโขลงพี่โวยวายเป็นจังหวะที่เขาออกมาจากป่าตอนที่แอดมิน หยุดรถจอดรถอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ก็ออกมาแบบกระทันหันเหมือนกันครับ จะสังเกตว่าตอนที่ออกมาเนี่ย โอ้โห คนยังมาไม่เยอะเลยนะครับ มีคนนิดเดียวเอง เพราะว่าเขาเพิ่งออกมานะครับเพื่อนๆ เป็นโขลงของ พี่โวยวายนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ารถพ่อสุดอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ผมมาคอยอำนวยความสะดวกอารักขาช้าง แล้วก็ดูแลความปลอดภัยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ ขอให้มีความสุขมากๆกับการดูคลิปช้างของคนหลงป่านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ มีความสุขมากๆนะครับ